ทดลองเครื่องสูบน้ำ 12 แรงม้า ระยะส่งสูงสุด 72 เมตร เครื่องยนต์ดีเซล รุ่นสตาร์ทมือ สวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเดิมครับผมกับช่องเกษตรบัณฑิตครับผม ครับวันนี้ก็ มาสาธิตนะครับ แล้วก็ทดลอง รีวิวตัวเครื่อง ดูดน้ำนะครับ ตัวใหม่ที่เป็นรุ่นสตาร์ทมือแล้วก็ ใช้เครื่องยนต์ดีเซลครับผม เนื่องจากว่า เครื่องดูดน้ำนะครับ ตัวเก่ารุ่นเก่าที่กินเบนซินนะครับ ค่อนข้างจะ เปลืองงบประมาณเยอะนะครับ ค่อนข้างจะกินน้ำมันเยอะ วันนี้นะครับก็เลยได้ จัดตัวเครื่องดูดน้ำนะครับ ยี่ห้อ TAZAVA นะครับ ดีขนาด 12 แรงม้า แล้วก็ระยะส่ง สูงสุด 72 เมตรครับผม แล้วก็ดูดลึก 7 เมตร จริงๆนะครับ ตามสเปคก็คือตอนที่ ดูตัวนี้ครับผมก็คือระยะส่ง 72 นี่ก็คือแนวดิ่ง แต่ถ้าแนวราบนี้สามารถ คูณ 10 เข้าไปได้นะครับ ก็คือ 700 กว่าเมตร ตาม ที่เจ้าของร้านแนะนำครับผม ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไปติดเอาไว้ในแปลงทุเรียนนะครับว่า สามารถทำงานได้ตาม ที่สรรพคุณนะครับ ที่เจ้าของร้านแนะนำมาหรือเปล่าครับผม ก็เป็นรุ่นสตาร์ทมือนะครับ ที่ค่อนข้างจะประหยัดแรงของเรานะครับ น้ำหนักก็ 70 กว่าโลนะครับ ซึ่งสเปคเครื่องนะครับก็จะมีอยู่ 3 รุ่นก็คือ รุ่น 6 แรงม้าครับผม แล้วก็ รุ่น 10 แรงม้า แล้วก็ตัวรุ่น 10 แรงม้าท่อดูด 2 นิ้ว ส่วนตัวนี้ก็คือ 10 แรงม้าท่อดูด 4 นิ้วครับผม ส่วนรุ่นที่ใช้ก็คือรุ่นตัวนี้นะครับ DFP30E นะครับ ก็คือขนาด 12 SP ก็คือแรงม้า ขนาดท่อดูดนะครับ 80 มิลลิเมตร 3 นิ้ว แล้วก็ ขนาดท่อน้ำออกครับผมก็คือ 80 มิลลิเมตร 3 นิ้ว น้ำออกน้ำเข้าจะเท่ากัน แล้วก็ปริมาณน้ำสูงสุดนะครับ ก็คือ 600 ลิตรต่อนาทีครับผม ระยะส่งก็คือในแนวดิ่ง 72 เมตร ระยะดูดลึก 7 เมตร แต่จริงๆนะครับ โดยส่วนตัวผมจะต่อไว้ 13 เมตรนะครับ เดี๋ยวจะไปลองเทสที่สวนดูว่าสามารถใช้ได้ไหมนะครับ ระยะเวลาในการดูดก็คือ 180 ตัว SEC นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นวินาทีครับผม แล้วก็น้ำหนักสุทธิ 75 กิโลกรัมครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับว่าสเปคเครื่องแล้วก็ลักษณะนะครับจะเป็นเช่นไรครับผม ครับก็จะเป็นรุ่นสตาร์ทด้วยมือนะครับแล้วก็ สามารถ ดึงสตาร์ทได้นะครับก็คือจะเป็น2ระบบในตัวเดียวกัน ขนาดเสียงนะครับหม้อน้ำมัน เสียงอยู่ที่97เดซิเบลแล้วก็ ขนาด หม้อน้ำมันที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลครับผม ก็จะมีแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับติดมาด้วย1ลูกในการจุดสตาร์ทครับผม แล้วก็ตัวเร่งนะครับกำลังเครื่อง ส่วนยี่ห้อก็จะเป็นของ TAZAVA-D ครับผม ท่อดูด3นิ้ว น้ำออกน้ำเข้า ตัวนี้ครับผมก็คือตัวนี้จะเป็นท่อน้ำออก3นิ้วแล้วก็ ท่อน้ำเข้าก็3นิ้วเหมือนกัน แต่ว่าข้อเสียของเครื่องตัวนี้ก็คือจะมีลักษณะน้ำออกแล้วก็น้ำเข้าในทิศทางเดียวกันครับผม ก็ จริงๆนะครับก็เวลาเราใช้งานจริงๆครับผมน่าจะอยู่กลับด้านหรือว่าคนละด้านกัน ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ว่าจะติดตั้งสายอ่อนครับผมที่สามารถ อ้อมลงไปหาแหล่งน้ำได้แล้วก็ใช้ต่อตรงเข้ากับสวนทุเรียนนะครับหรือว่าสวนผักผลไม้ต่างๆที่ เราปลูกเอาไว้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องดูครับผมแล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปรีวิวนะครับการใช้งานหน้างานจริงว่าจะ ใช้ดีขนาดไหนนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องยนต์กันดูนะครับว่า เครื่องยนต์จะ ใช้การจุดสตาร์ทยากแค่ไหนครับผม ก็วิธีการจุดสตาร์ทนะครับก็คือจะใช้การเปิดวาล์วตัวนี้นะครับ กดค้างลงไป ให้สุด ติดเอาไว้ด้านล่างครับผมแล้วก็ ใช้วิธีการ สตาร์ทด้วยมือ ครับผมเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานในหน้างานจริงกันดีกว่าครับว่าเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับท่อ3นิ้วจะใช้งานได้ดีขนาดไหนครับผม แหล่งน้ำค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็สูงชัน ท่อน้ำออก3นิ้ว น้ำก็ออกแรงครับผมเต็มท่อในขณะที่ใช้เครื่องยนต์นะครับก็คืออัตราเร่งค่อนข้างจะน้อยนะครับไม่ได้ เร่งเต็มที่ครับผม แต่ว่ายังไม่ได้ติดตั้งใช้งาน ต่อเข้าสปริงเกอร์ครับผม ลักษณะ ตัวเครื่องยนต์แล้วก็สายอ่อนที่โค้งลงไปหาแหล่งน้ำครับผม ค่อนข้างจะชันและก็สูง เนื่องจากว่าตัวเครื่องยนต์ตัวเก่านะครับเป็นยี่ห้อวาลูครับผมขนาด ท่อน้ำเข้าน้ำออก2นิ้วค่อนข้างจะเก่าแล้วครับ แล้วก็ใช้งานมานาน ระยะการดูดน้ำครับผมประมาณ 12-13 เมตร ก็ขอบคุณมากนะครับในการรับชมครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับในการนำไปประยุกต์ต่อยอดครับผมครับสวัสดีครับ